มีคนเดียวไหม
10 คน
มีคนเดียวไหม
10 คน บาเลยไอ้บาเนี่ย
ไปเก็บก้อนไปเก็บก้อน ยิงเลยนี่ยิงเลยนี่ยิงเลยนี่
ผมจะบอกแล้วครับ
เออบอกที่บอกเหรอครับ ที่บอกเหรอครับ จดนะ
โอ้ยพี่เปากลายเป็นอากาศ
โอ้ย อากาศเออ บอกไปแล้วนะ
ลิลลี่บอกรักฟุกบ้างสิ อ่ะ เร็ว เร็ว
เปิดเพลงลี่
เปิดเพลงดีฝ่าเปิดเพลงดีฝ่าเปิดเพลงดีฝ่า
บอ กรักพี่ฟุกก่อน บอกรักพี่ฟุกก่อน
อะไรบอก อะไรบอก
เร็วเดี๋ยว ถ้าบอกรักพี่เดี๋ยวพี่ตามใจน้อง
อ้าว
ฮาว